ทำไฟทำก่อสร้างเป็นก็ไม่ต้องไปจ้างคนแล้ว นะครับเฮ็ดเองนี่สบายแล้ว นี่แหละคือความรู้แบบ ที่ไปทำงานอยู่เป็นสิบปียังไม่ได้ความรู้อย่างนี้พี่น้อง อันนี้ทำได้ทุกวันนะครับถ้าใส่ใจเอานะเด็กหน่อยที่มาอยู่กับผมนะ บางคนก็ไปเปิดร้าน รวยกันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เนี่ยต้องใส่ใจเฮ็ดหยังต้องตั้งใจต้องใส่ใจจดจ่อ นะครับมันจะได้ติดตัวไปตลอด มันบ่มีผู้ใดไป บงการชีวิตใครได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นความคิดผมหรอกวะ อืม ก็ทำเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ตะกั่วอะไรเข้าไปอันนี้เขาเราก็ใส่ในตู้ ผมจะจำให้เบิ่งแล้วก็มาเก็บงานที่หนึ่ง ก็จะรวบรัด อาจจะไปเปิดบ่อน้ำไว้นะเด้อ นะ เปิดน้ำไปพุ่งสูงๆอย่างนี้ อ่ะอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไปเข้า ยู วี ดับเบิลยู ให้ดู ไว้ดูน้ำพี่น้องก็ใส่ตามสายแหละถอนได้ก็จำให้มันได้ ยู วี ดับเบิลยู
โอ้คนไปคนมาเห็นใบเลื่อยเห็นใบเกียร์แล้วมัน
และปั๊มก็จะรันอัตโนมัติ
มีตรงไหน
แต่ว่าแผงบนบ่ล่างไอ้แผงตั้ง
ใบ
หลายแผ่น
ไปตัดนะ ไหนแล้ว มันมีกระปุกของมันเป็น
เปิดบางนั้นปะ อ่ะเป็นเบรกเกอร์ เห็นนะครับบางหันไม่ได้ปิดเบรกเกอร์รีเซ็ตไหม รอบมาแล้ว หนึ่งจุดแปดสองแอมป์สามแอมป์สามแอมป์น้ำก็ไหลแล้วพี่น้องมีซัดหกเจ็ดแอมป์ซันเทคนะครับนี่จักปีแล้วพี่น้อง เจ็ดแอมป์ละแดดบด แดดลงเจ็ดแปดแอมป์
เห็นแล้ว
มามาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำไหล เป็นวิธีการนะครับ ย่างใกล้ๆในไม้บ่ฮอด
ไม่บ่ฮอดไม่บ่ฮอด
ตากล้องตำแบง
ยังเร็ว
คือกันแหละพี่น้อง เอาย่างเปิดไปทั่วเลย
ครับต้อง
เปิดมันผูกกันนะเออ แดดบดแดดบด เบิ่งกระพุ้งกับนี่แหละเบิ่งแผงนี่แหละเบิ่งจะขินเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้
อ่ามันแห้งอยู่
น้ำแห้งบ่
แห้งเติบอยู่
สปริงเกอร์จากอันอันนี้แดนบนนั่นหรอแผงเพื่อนน่ะล่างเลยเด้อ
นี่ แห้งสิได้ล้างอยู่เพราะว่าล้าง
เออล่างเนี่ยปุ่น
ล้างอยู่เรื่อยอยู่
โยนลงสระปุ่น
ปล่อยลงซาแล้วมันนี่ก็ได้
หมอโยนแผงให้ลงสระ อ่ะแค่นี้แหละครับ
ครับ
ปิด เอานะครับผมวันนี้เราจะมา ดูแลลูกค้านะครับ อ่ามาดูแลลูกค้า ตั้งแต่น่าจะสามสี่ปีพี่น้องได้สั้นเทคพุ่นเนาะ ดูซันเทคนะครับผม มาตรฐานระดับโลกเออเบิ่งเบิ่ง ขี่ดิเนียเขาเอิ้นหยัง เอิ้นยักษ์ใหญ่เนาะ นะครับนี่ ซันเทคนะครับนี่ อ่า แต่รุ่นซันเทคเป็นเบิ่ง แผงไม่ล้างเลยเขาบอกว่าปั๊มมัน ไม่ทำงานแต่ผมมาดูดูแล้วดูนึงเลยพี่ แผงนะครับ ไม่ได้ล้างจากเทียเลยผมว่าเบิ่งนี่เนาะ อืมมันก็มวนหมอง แล้วก็กล้องนี่ครับมันกล้องรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบเก่าเลยเห็นไหม สีฟ้าๆนี่ นะครับขึ้นโค้ดนะครับ นี่นะขึ้นโค้ด ไม่ทำงาน ดิ่งอยู่แต่ขึ้นนี่ครับนี่ พี ซี สาม นะครับ พี ซี สาม คือมอเตอร์ไม่หมุน มอเตอร์ไม่หมุนก็ เป็น พี ซี แปด น้ำขาดนี่ พี ซี สาม นี่คือเกี่ยวกับสายฟงสายไฟสายปั๊มนะครับ อ่าที่มัน ผมเห็นรอยไอ้ตะกอนเป็นไฟใหม่เนาะนี่ ว่าน่า จะกี่ใหม่ไปตั้งตอนปีใดเนี่ยต้องยาโคน่าจะ เบิ่งมีรอยไหม้นะ อันนี้น่าจะเป็นหญ้าเกิดใหม่แล้วนี่นี่ รอยไฟไหม้นะครับน่าจะเป็นไฟใหม่ ปลามาเลยดำๆอยู่นี่ นี่ ไฟใหม่แบบนี้ก็เป็นน้ำสายอันนี้คือปั๊มไม่ทำงานนะครับนี่ เดี๋ยวมันเพิ่งมาเป็นอาจจะเป็น สายเก่าสิขาดแหล่บ่ขาดแหล่มันก็จะมีการพอปั๊มทำงานอาจจะมีการอาการสปาร์ก สายไฟอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันจะเกิด จากอะไรสาเหตุอะไรนะครับผม ทันเทคนะครับ พี่น้อง เก่ากลึกๆเลยปั๊มก็ สี่แผง ลำก็น่าจะถ้าท่อนิ้วครึ่งนี่ก็น่าจะประมาณ หนึ่งแรงหรือแรงครึ่งนี่แหละ โอ้มึงเสียกผู้บดพี่น้อง มันจะพูดไปไหนแบบนี้พูดแล้ว บอกให้เพื่อนเอาผ้าไปคลุมไม่มาดูมันนี่ห้อยไฟใหม่นะครับนี่ รอยไฟไหม้แหละไฟไหม้ตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้นี่ คุณนะ โอ้ มาเบิ่งกันนี่ยังแต่ใหม่คักเบิ่ง <laughs> ที่ นี่ไหม
ไม่ร้ายอันนั้นไม่ร้าย
เป็นมันเป็นน้ำเลยสายปั๊มเลยนะครับ พี ซี สาม คือปั๊มไม่ปั๊มไม่หมุนนะ เกิดจากการ สายอาจจะขาดแหลไม่ขาดแหลเกิดจากปลั๊กของสายไฟนี่คือ พี สี่ สาม นะครับ แล้วก็จะมี พี สามสิบ อันนี้เกิดจากไฟแผง สายแผงขาดในสายแผง เส้นลวดเหลือไม่เยอะนะครับนี่คือ พี สี่ สาม นะโคดมันนะ <coughs> นะครับ ถ้าจะเป็น พี เอ่อถ้ารุ่นใหม่จะเป็น พี ห้าสิบ เนาะแล้วก็ P พี ห้าสิบ นี่คือไฟไม่พอ พี ห้าสิบเอ็ด ก็คือไฟเกินไฟเกินจากสเปคของกอง control นะก็จะตัดการทำงานนะครับแรงดันเกินนะครับ มาที่หลักๆเลยก็มี <coughs> พี สี่สิบแปด น้ำขาด แล้วก็เป็น พี หกสี่ นะครับ อ่าถ้า พี หกสี่ เนี่ยก็คือ เรียกว่า อาจจะพวก ความหนืดของปั๊มนะหมุนบ่เต็มที่อาจจะด้วย น้ำที่เป็นขี้ตมเป็นอหย่างเพราะว่า เขาเคยเอาไปดูดขี้มงขี้หมูนะครับฟาร์มหมูที่น้ำมันก็บ่ขึ้น นะครับเจ้าของมันกำลังมา แต่ว่ากำลังเป็นแต่ว่าไฟใหม่มันก็ อาจจะยังใช้ได้อยู่ใหม่ไปลึกนะครับพี่น้อง นี่โอ้เบิ่งพี่ใหม่ฮดคักเลยนี่ ปั๊มไม่ทำงานแต่ว่าเพิ่น ว่ากำลังเป็นนะสอบถามเพิ่น ท่านเจ้าของบ่อเพิ่นกำลังมาเบิ่งใหม่คักเลย พี่น้อง นี่มาดู พี สี่สิบสาม ว่าเกิดจากอะไรนะครับอาจจะเป็น ลูกปงลูกปืนปั๊มก็เป็นได้เพราะปั๊มบ่ทำงานนะครับผม
เป็นน้ำยังกันแน่ล่ะ
มันมีห้อยไฟใหม่แต่ว่ามันอาจจะเกิดตอนนั้นมันยังใส่ได้บัดนี้สายมันอาจจะขาดในสายปั๊มเพราะปั๊มมันบ่หมุน ใหม่โดนยังครับนี่
ไม่ตั้งแต่ก้อนนั่นอีก
อันนี้ท่านลูกค้า เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ตั้งแต่ ก้อนไอ้นี่
ครับเฮา
ไม่ได้มาต่อไหม
มาต่อใหม่บ่
มัน
แล้วได้ได้คุไอ้ได้เบิ่งไหมบ่ดึงไหมมาต่อแบบต่อหม้องแต่มันขาดบ่
ต่อมามันขาด
นี่ตาไอ้ที่มันใหม่บ่ได้แกะเบิ่งมันบ่
อันนี้อันนี้บ่ได้เบิ่ง
อ๋อบ่ได้แกะเบิ่ง
เบิ่งตั้งแต่มันขาดหมด
อ่าติดมาจักปีแล้วเบิ่งตามแผง
มัน
จำได้บ่
สามปีกว่าแล้ว
อืมเกือบสี่เนาะเบิ่งสภาพกล่องแล้วเนาะ
เกือบสี่เออ
ก็ดูแลตลอดนะครับดูแลตลอด
แต่ว่าก็ไหลดีอยู่
พุ่นน่ะ
บัดมาปิดมือเดียวหนึ่ง
เป็นมือเดียวเลย
ปิดมือเดียวเป็นมือเดียวเลยปิดแล้วบ่มาเปิดขึ้นบ่ไปบ่มีน้ำไหลเลยน่ะ
เออ <laughs> มันเป็นกับอ่าคือ
ก็เลยว่าเอา
ที่มันเพราะว่าโค้ดมันฟ้องแล้วมันขึ้น พี สี่สาม มันเป็นคือปั๊มมันบ่หมุนเกิดจากสายไฟ
เนี่ย สายไฟเลย
อ่าแล้วเราสิไล่เช็คเบิ่ง
เพราะว่าอันยังว่าเอา
มันมันอาจสิใช้ได้แต่ว่ามันอาจสิยังขาดบ่เบิดนะเวลามันเราเปิดปั๊มมันมันก็มันเกิดว่ามัน
มาเปิดใส่ อืม
spark ไฟมันแล่นเนาะ
ปิดมือเดียวหนึ่งแม่เป็นเลยแม่
แต่ เพิ่งเป็นเมื่อวานนี่บ่
ปกติ เป็นเมื่อก่อน
เป็นเมื่อก่อน
มันมีบ่มีรถไปรถห้างก็เลยยืมรถเขาขี่
อ่าครับ
หมู่บ้านเอารถที่ตุกยกไปสามกระบอก
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอ่ะนะครับเดี๋ยวจะเอา
เบิ่งสายไฟ
อ่าเบิ่งสายไฟมีมีมีจอบมีเสียมครับเอามาให้ทีมงานผมกลจังหน่อย
นี่ โอ้จอบอยู่
ต้องดึงเบิ่งหน่อย
จอบเอาไปถมท่านอยู่
ล้างแหน่จากแผงไหมจักหน่อยไหม
แข็งอ่ะ
บ่เคยแตกเทียเลยบ่
ล่างอยู่
<laughs>
เอาน้ำมาสาดแล้วผ่าหูหูเลยอยู่
อ๋อน้ำมาสาดเลยแต่ว่าโดนแล้วเบิ่งแล้วคือสิบ่ได้ล้างโดนแล้วมั้ง
บ่ได้ล่างวางนี่แหละวาง วางน้ำหมอกแห้งๆกับลม
หมอกแห้งๆบ่ได้ล้าง
ล่างเรื่อยอยู่
นะครับผมแต่มีกัน ฟ้าฟงฟ้าผ่าให้เรียบร้อยเห็นบ่มีผ้าแต่บัดนี้ไฟไหม้พี่น้องกันไฟบ่ได้
อันนี้ไฟมันไหม้ตั้งแต่ก่อนนี่แล้ว
เออคือสิไหม้โดนแล้วเบิ่งแล้วหญ้ามันท่วมบ่ล่ะ โอ้ใหม่มาคักอยู่เลยพี่น้องจนสายขนาดนี้ คือตัวนี้มันเป็นอย่างสิเนาะเพิ่นเอาไว้ให้งัวนะ ไว้ให้งัวลุย นะครับผลงัวเพิ่นอยู่ เด็กตัวนี่พวกนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน ว่าเกิดจากนี่ พี สี่สาม คือ เกิดจากสายปั๊มนะครับปั๊มไม่ทำงานนั่นแหละ แล้วก็เกิดจากสายว่าสาย เป็นแนวใดอ่ะมาเบิ่งติดตามเบิ่ง อ่ะนะครับวัดเบื้องต้นแล้วนี่นะการ วัดสายขาดดู ปรับไปที่ตัวโอห์มนะครับ ตัวโอห์มเนาะ นี่ อ่ะแล้วก็กดไปที่ ไอ้ที่มันมีเสียงนี่เป็น โอ แอล เอาจับไว้ให้ให้เขาเห็นด้วย นี่นะ นี่นะ โอ แอล นี่ร้อนเนาะ ผมจะวัดสาย ไม่ใช่ร้อน มา นี่ครับไม่ขึ้นนะ เห็นมันบ่ห้องนะ ไม่ลองแต่นี้ นี่ลองเห็นไหมครับ แต่มาวัดตัวนี้นี่ ที่ขึ้น พี สี่สาม ถอดสายออก เห็นปะนี่ นี่ลองนะ นี่คือเบื้องซ้ายที่แบบมาเบื้องนี่ กำลังขุดหาอยู่มันจะขาดตรงไหนนี่ครับนี่ เห็นมันในหลุมมาเบื้องนี่ถอดสายปั๊มออกมาวัดนะ นี่ สายปั๊มทีนี้จะขึ้นโค้ดถ้าผมมีสายปั๊มจะขึ้น พี สี่สาม เลยเบื้องสังเกตนะ นี่เอาปั๊มออกกันนะ นะครับดู เห็นไหม นี่สายปั๊มอยู่นี่นะผมถอดออกนี่คือ พี สี่สาม ที่โค้ดที่บอกนะครับนะวัดให้ดูใหม่ สายไปให้ตัดอย่างนะพี่น้องนี่แหละคือเกิด นี่ร้องนะ นี่ร้องอ่านี่นี่วัดสาย แต่ที่กันนี่ต้องร้องตีดแหละเห็นไหมครับบลองนะ นี่ สามเส้นเลย นะครับ นี่สามเส้นเลยครับจี้กันห้องนะ ฟังเสียงตาใกล้ๆลองได้ยินไหม นี่ นี่ แต่มาวัดสายไม่ร้องนี่ จริงๆในสายสามเส้นจะร้องตีดๆเลยถ้าจี้กันเห็นไหม นี่ไม่ร้อง นะนี่สายขาดมั้ง กำลังเลือกขุดหาอยู่พุ่น นะครับ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามต่อสายแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าไปดูโอ้โห พี่น้องเลย <laughs> ยางตำแผง นี่มันผุไปแล้วนี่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 โอ้ยพี่ยังเนี่ยนะพี่ แล้วขุดไล่ออกเปลี่ยนเลย เปลี่ยนตามที่ขาดมันเลยบุญ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งนี่แหละคือเช็คเบื้องต้นเนาะ ว่าขึ้นโค้ดเราก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับผมเอา มาดูใกล้ๆนี่ตัดบางนี้เลยนะพี่น้องเบิ้งที่วัดสายเบิ้ง ให้ชัดๆเอามาอีกใกล้ๆ นี่ครับ ดูนะ ว่าขาดหรือไม่อย่างไร นี่ไปที่โอม เตอร์ก็ใส่จนบ่มีปุ่มสิรูดเลยพี่น้องบ่รู้ <laughs> ใส่มาหลายงานแล้วอ่ะจับฟังเสียง นี่นะอ่ะจะวัด ว่าขาดตรงไหมไหม ปั๊บ นี่ ขาดตรงนั้น สายที่สามต้องดังนะ รุ่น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 หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าขาดทั้งที่
<laughs> ขาดตรงนั้นแหละตรงไฟใหม่อันนี้นะ เพราะว่าที่จริงอ่ะมันมันมันยังบ่ขาดแต่ว่าเวลาเราใส่งานไปมันจะมีการอาร์การ spark คือการ spark ไฟมันจะจักกักกักแล้วมันก็ต้องขาดนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับนี่
อืม
อืม มันต้องนี่แหละคือต้องสันนิษฐานเพราะว่าโค้ดก็แจ้งเลยในระดับหนึ่งเนี่ยว่า อ่าสายเกิดจากสายอย่างที่ผมบอกแจ้งโค้ดไปเนี่ย เพราะว่าทำมาสิบกว่าปีเลยพี่น้องมันต้องเรียนรู้เลย
โอ้
เนาะกับระบบ เพราะว่าที่ <coughs> การทำงานมามันก็มี อ่าเขาเรียกว่า สาเหตุนะครับสาเหตุหลายเขาก็ต้องไปแก้ไขไปตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ อืมจะขึ้นโค้ดแจ้งระดับหนึ่งแหละคือปั๊มที่ เป็นมาตรฐานเขาจะมีโค้ดแจ้งเห็นไหมติดหมดเลย
อืม
นี่อันดับแรกเราปรับไปที่โอห์มแล้วก็เอาสายที่กันก่อนว่าเครื่องทำงานปกติไหม
อืม
หันมานี่หันตามนี่ เห็นไหมเราก็เช็คก่อนว่าทำงานว่าเครื่องเครื่องมือเราที่จะวัดปกติไหมเราก็จะมาเช็คอุปกรณ์ที่นี่ ทีละเส้นเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม อ่านี่แหละครับอ่ะเบื้องต้นอ่ะปิดคลิป
สรุป
อ่ะมาใกล้ๆ สายไหม มาใกล้ๆวิธีการเขาจะได้ไปเบิ่งเป็นรูปแบบ การเช็คการต่อคือต้องไล่ตะกั่วนะครับการอาการปาการต่อสายมันจะไปพันพันไว้เด้ พอพันได้ก็ใช้ได้แต่ว่ามันสิได้โดนมันได้หั่นน่ะ เพราะว่าไฟแรงนะครับเกิด ขี้เกลือเกิดกระแสไฟมันจะเป็นเกลือ อิเล็กตรอนโปรตอนนี่ โอ้ไปหลายก็ยังงงเจ้าของ
ครับ โอ้ยเตรียมไว้พร้อมเลย
ในตะกั่วอย่างดีครับ
อืม
มีน้ำยากระสารธรรมดานี่แหละนี่ยี่สิบบาทซื้อแน่ <laughs> ตะกั่วกับมันก็มีหลายแบบหลายราคา เดี๋ยวสิปักหมุดไว้ให้ ซื้อแน่อุดหนุนแน่ พอได้ค่าปลาร้าปลาแดก สามสิบบาทสี่สิบบาทนั่นละปักหมุดไว้อยู่ในคลิปใต้คลิปเนี่ยเลือกซื้อเอา นี่ การไล่ก็แบบนี้ ตามสีเลยครับ เพราะว่า W นี่ก็คือนี่ common นี่เป็น W นี่หรือว่า W นั่นแหละ common นั่นแหละไฟเลี้ยงเขาเรียกว่าไฟให้ครบวงจร ถ้าเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ก็จะแปลงมันเอาไฟมาแปลงเป็นสามเฟสเขาเรียกว่าสามเฟสแรงต่ำนะครับ เขาเรียกว่า
ถ้า
สามเฟสแรงต่ำ
ถ้าเราแปลงไฟนี่สิหมดอีกหลายปานใดนี่
หมื่นกว่าบาทชุดหนึ่ง
ทั้งแบตทั้งแปลง
ครับครบเบิดเลยพร้อมใช้งาน นะมาไว้ตัวนี้ก่อน
ว่ารอเขา
แล้วก็เอาตะกั่ว
รอเขาก็
นี่เราตะกั่วนี่นะครับวิธีการ อ่ะนี่เลยตะกั่วแล้วก็จะไปไล่เข้าในปั๊มพวก นั่นมันใกล้ๆ ถ้าจะเอาแบบง่ายบ่มีหัวแรงไม่มีหัวแรงนะทำให้ดูหลายคลิปแล้วพี่น้องฉุกเฉินนะดูบ่ได้ใส่หัวแรงนะ
ตะกั่วพันเลย
จริงจริงๆเอาเป็นแบบหลักการอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง แบบฉุกเฉินแบบครับบ่มีไฟรถไฟอย่างเพราะผมมันออกงานตลอดมันต้องมีไฟรถเฮ็ดไฟฟงไฟฟ้าไว้
งานอยู่
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางแต่ผมลงคลิป ความรู้ให้หลายพี่น้องงานผมก็คือท่านกดติดตามไว้บ่ บ่พลาดแน่นอน บางคนบอกว่าคือบ่เห็นคลิปผมลงซุมื้อครับ มื้อสองสามคลิปให้เบิ่งเป็นแนวทางง่ายๆงานผมมันจะเน้นความคงทนและปลอดภัยใช้ง่ายนะครับผม เป็นเทคนิคง่ายๆ ท่านอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นแต่ว่าท่านอาจจะเคยเห็นอยู่นี่แหละ เป็นครั้งแรก เพราะว่า งานผมคือพลิกแพลงมันจะไม่ซ้ำใครหรอกนะครับมันจะเฮ็ดให้แบบแปลกๆใหม่ๆท่านไปไล่ๆเบิ่งคลิปดูนะครับ ผมมีอะไรที่แบบท่าน อาจจะไม่เคยเห็นเลยแหละนะครับ เพราะเราทำงานเพื่อใช้งานจริง อันนี้สมมติว่าอยู่ในป่าในเขาจำเป็นนี่เออผมมีไฟ เห็นปะ ทำให้ท่านดู เอาไฟลอยจังหน่อย ครับนะ เอาแบบสามขวดสอดแจ้งนี่ก็ได้ตัว
เฮ็ดง่าย มันไล่ย้อนอยู่ตัว โอ้ เข้าใจเฮ็ดได้ละเนาะ
บ่เข้าใจก็ไปอ่านหน้าหนึ่งไหม <laughs> ฮะ
ไอ้ยา
นี่ครับ
มันก็ละลายเข้ากันตัวละเนาะ
เอากันเบิดนะความร้อนครับ เนาะ
อืมแข็งเปกเลย
หอดหอดข้นหมดนะครับพี่น้อง
เพิ่นบ่ว่าแล้ว <laughs>
ซอยเนาะ จริงๆมันข้าวเดียวไฟแห้งกันนี่แป๊บเดียวแหละอันนี้คือแบบสุกวิสัยอีหลีนะครับ อืมเห็นไหม แน่นหนาพร้อมเนี่ยเขาก็เพราะว่าเขากับพันเนี่ยยศปั๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหม นี่ครับเบิ้ง จริงๆสิงามกว่านี้อยู่ แต่มันร้อนร้อนแดด อ่ะวันนี้ครับก็เทปละลายนะครับ เทปละลาย จะมีเทปละลายนะครับเทปกันน้ำนั่นแหละ พันเพื่อแต่นี่บ่ค่อยมีผลหยังเพราะว่าอยู่บนบก แต่เขาไล่ก็คือไล่ตะกั่วคือบ่ให้มันเกินกัน arc spark ถ้าอยู่ในน้ำก็คือป้องกันน้ำเข้าป้องกันไฟลัดวงจรนะครับ อันนี้คือบนบกก็คือเวลาฝนตกอย่างมันสิ น้ำเปียกดินเปียกน้ำมันก็มีความชื้นเนาะมันก็เกิด การลัดวงจรมันปั๊มก็จะทำงานไม่เต็มที่นะครับ นะครับละพันอีกแค่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะต่อรวบรัดให้ก่อนแบบเป็นพิธีการง่ายๆเดี๋ยวผมจะเก็บงานฝังดินในพื้นที่หลัง นี่ครับก็คือเป็น แนวทางให้เบิ่งเนาะ
เอาท่อมาใส่บ่วะ
แล้วแต่เจ้าเลยเอาบักสองนิ้วมาลอยไซก็ได้
หดน้ำมันเปียก
มันเคยมีแล้วผมเอาสามนิ้วมาลอยไซอันนี้ก่อยมันก็มีตามเพิ่นมีนะพ่อนะ
เอาหด หดน้ำให้มันเปียก
เอาเอา
แต่บ่มีก็ไม่ไพ่ก็ได้
เลย
เอาสี่หุ่นน่ะนะ
เนี่ย
แล้วแต่สิเอานะ
น้ำหด
เรื่องบ่ท่อ
อันนี้ก็เฮ็ดให้เป็นแนวแนวทางอันนี้ให้ก่อน
ให้มันเปียก จะได้คนง่าย
บางท่านก็หาไม้ขึงไปก็ได้อย่ามันไหม้หาไฟไหม้มันจะได้ห่วงได้ขาดบ่ขาดแต่อยู่ในบ่อไหม้ลงไปบ่ได้ดอก แต่พอมีน้ำมันเทราด นี่ครับเอากลับมาเป็นแนวทางให้ ตากล้องจับดีๆนะเอาชัดๆไม่พลาด บาง คลิปมันก็ไม่มีเสียงบางคลิปมันก็เป็นสินะครับโทรศัพท์ผมนะ ทิ้งไปหลายเครื่องแล้ว กับงานนี่ครับนี่ก็หักเครื่องแล้วนะ ตามสภาพออกงานเนาะ โอ้ เบื้องหน้าสร้างเบื้องห่อนแดดทะเลเบื้องหน้าสร้างเนาะ ตากล้องก็เนี้ยบ่เห็นแล้วแสงมันจ้าแห้งพี่น้อง ไม่พลาดคลิปบางทีเว้าผู้เดียวเว้าเป็นชั่วโมงบ่ได้อัดจ้อย บ่ได้กดซ้ำ ถือซื่อๆเขาก็ โอ้ยมีหลายแบบหลายรูปแบบนะพี่น้อง ขอผ้าเทปหนึ่งม้วนเลย
อยู่ข้างๆนะครับ
เอามาแล้วบ่ อันนี้มันเทปมันนี่ตัวนี้ ฮะสามเอ็มนะ อยู่หลังเบาะรถอ่ะ พันหุ้มก่อนอันดับแรก มันห่มให้ บีบให้การละลายของที่ละลายให้มันเข้าเนื้อกันดี ชั้น จะมีอยู่สองสามชั้นเลยพี่น้องเนาะ เอาจนจบคลิปเลยพี่น้องทนเบิ่งเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้จะๆกันเลย อืมนะ อันนี้เครื่องนี้ลบคลิปออกหมดแล้ว นะครับ
โอ้ยเหยียบหมุนเมิดพอก็ได้
นี่ครับแนวทางก่อน คลิปยังเดินอยู่ใช่ไหมตา ครับ จะดีๆจะไปไกลรุ่นหน้าจอ ยังตะไว้ ไอ้ตุ้ยตุ้ยเอาปลายสายมามาไล่ตะกรวยให้มันเร็วนะ ปลายสายของสายน่ะปลายสายน่ะ วัดไปหาตู้แล้วก็ วัดมาเร็ว วัดไปหาตู้แล้วก็เผื่อสักหน่อยแล้วก็เอาปลายสายมาจะไล่ตะกั่ว ไปได้ละ ตุ้ย มาพี่
เสียบเพลง
วัดเอาปลายสายมาไอ้วัดระยะแล้วก็เอาปลายสายมานะจะไล่ตะกั่วเอาเอาถึงนั่นแหละวัดเพื่อน้ำ ถึงเมืองไหนแล้วก็เอามาตัดตัดไล่ตะกั่ว ยาวหลายกับไฟตกเอาพอดพอดี
เสียงอะไร
เอาเพื่อเพื่อน้ำไปดึงตึงเอาเพื่อเพื่อขึ้นไปหลังคา ให้มันเพื่อให้มันเหลืออย่าให้มันพลาด
เอาประมาณตู้เนี่ยเนาะ
มาดูดอกเพื่อไปอีกเป็นเมตรหมดละ
ไอ้ดิ
เพื่อพอเป็นบ่ได้นี่
เอา
แสบตาบ่เลย
นี่ ตัดเลย
ที่พี่น้องต้องลงหน้างานเองปล่อยบ่ได้ นะครับ ผู้มาหัดอะไรก็จังซี่ถือด้าถือหยังแน่กับ บ่เอางาน ถ้าทำไฟฟ้านะครับบ่มีอดนะพี่น้องชีวิตเลยนะครับ ไฟข้างบ้านไม่ติดเนี่ยเดินไปอย่างน้อยๆก็ได้ เอ็มร้อยแล้ว กาแฟกาแฟได้ได้ค่าแล้วนะครับถ้ากันเองครับบ่มีปัญหาหรอก บางที เขามาเอาแค่ไฟนะครับแค่รถตามสายไฟขาดซื่อๆแหละ ไปให้ เขาไม่เห็นแต่แปดร้อยพี่น้อง ทางบ้านนะบางทีนะ เราติดงานต่างจังหวัดบางทีจำเป็นไม่มีน่ะ รถตับสายไฟขาดซื้อแต่แปดร้อยเขามาจำให้เห็นบ่ หากินตลอดชีวิตเลย นี่ก็บ่เอากัน ทำไฟทำก่อสร้างเป็นก็ไม่ต้องไปจ้างคนแล้ว นะครับเฮ็ดเองสบายแล้ว นี่แหละคือความรู้แบบ บางทีไปทำงานอยู่เป็นสิบปียังไม่ได้ความรู้อย่างนี้พี่น้อง อันนี้ทำได้ทุกวันนะครับถ้าใส่ใจเอานะเด็กหน่อยที่มาอยู่กับผมนะบางคนก็ไปเปิดร้าน รวยกันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เนี่ยต้องใส่ใจเฮ็ดหยังต้องตั้งใจต้องใส่ใจจดจ่อ นะครับมันจะได้ติดตัวไปตลอด มันบ่มีผู้ใดไป บงการชีวิตใครได้แล้วพี่น้องเนาะ นี่เป็นความคิดผมหรอกวะ อืม ก็ทำเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จะกลัวอะไรเข้าไปอันนี้เขาเราก็ใส่ในตู้ ผมจะจำให้เบิ่งแล้วก็มาเก็บงานที่หนึ่ง ก็จะรวบรัด อาจจะไปเปิดบ่อน้ำไว้นะเด้อ นะ เปิดน้ำไปพุ่งสูงๆอย่างเงี้ย อ่ะอยู่นั่นแหละ จะเข้า ยู วี ดับเบิลยู ให้ดู คอยดูน้ำพี่น้องก็ใส่ตามสายแหละถอดได้ก็จำให้มันได้ ยู วี ดับเบิลยู
โอ้คนไปคนมาเห็นใบเลื่อยเห็นใบเสียแล้วใน
และปั๊มก็จะรันอัตโนมัติ
มีตรงไหน
แต่ว่าแผงเป็นบ่ล่างไอ้แผงตั้ง
ใบ
หลายแผ่น
ไปตัดนะ ไหนแล้วมันมีกระปุกของมัน
เปิดตรงนั้นปะอ่ะเป็นเบรกเกอร์ เห็นนะครับบางทีไม่ได้ปิดเบรกเกอร์รีเซ็ตไหม รอบมาแล้ว หนึ่งจุดแปดสองแอมป์สามแอมป์สามแอมป์น้ำก็ไหลแล้วพี่น้องมีซัดหกเจ็ดแอมป์ซันเทคนะครับนี่จักปีแล้วพี่น้อง เจ็ดแอมป์ละแดดบด แดดลงเจ็ดแปดแอมป์
เห็นแล้ว
มามาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำไหล เป็นวิธีการนะครับ ย่างใกล้ๆในไม้บ่ฮอด
ไม่บ่ฮอดไม่บ่ฮอด
ตากล้องตำแบง
ยังเร็ว
คือกันแหละพี่น้อง เอาอย่างเปิดไปทั่วเลย
ครับต้อง
เปิดมันผูกกันนะ แดดบดแดดบด มันก็พุ่งกับนี่แหละเบิ่งแข็งนี่แหละมันจะขิงเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้
อ่ามันแห้งอยู่
น้ำแห้งบ่
แห้งเติบอยู่
สปริงเกอร์จากอันอันนี้แดนบนนั่นหรอแผงเพื่อนน่ะล่างเลยเด้อ
ที่เพื่อ แห้งสิได้ล้างอยู่เพราะว่าล้าง
เออล่างเนี่ยปุ่น
ล้างอยู่เรื่อยอยู่
โยนลงสระปุ่น
ปล่อยลงซาแล้วมันนี่ก็ได้
หมอโยนแผงให้ลงสระ อ่ะแค่นี้แหละครับติด
ครับโอ้ยขอบคุณหลายมาดูแลกันเพราะว่าโอ้ยดีแล้วล่ะถือว่าคิดพ่ออยู่แต่ว่าหาเบอร์บ่พอ
ครับผม